สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ ในการโยกมาคุม อา เอส โรม่าของโชเซ่ มูริญโญ่นี่คือเรื่องที่น่าแปลกใจครับ เมื่อมองจากความสำเร็จและความสัมพันธ์ที่สุดเหลือเชื่อระหว่างเขากับอินเตอร์มิลานที่อังกฤษนะครับเขาอาจจะสูญเสียความเป็น สเปเชียลวันไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะไปคุมทีมไหนเขาก็ล้มเหลวเละเทะไม่เป็นท่าในช่วงหลังๆ แต่ที่อิตาลีนะครับหลายสำนักข่าวก็ยังยกย่องเขาลากาเซตตาเดโรสปอร์ตบอกว่าเขานี่แหละครับที่จะปฏิวัติโรม่าและวงการฟุตบอลอิตาลี หรืออย่างคอริเอเร่เดโรสปอร์ตก็ขนานนามว่าเขานี่แหละครับคือราชาแห่งกรุงโรม นี่คือสองแผนที่เชื่อว่ามูริญโญ่จะใช้กับโรม่าเราจะเห็นได้ว่าไบรอันคริสตันเต้คือนักเตะที่จะได้เล่นทั้งสองระบบ สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าครับเขาเป็นนักเตะที่มีความคล้ายคลึงกับเนมานยามาติชเป็นพวกที่ทำงานหนักฉลาด และก็เป็นกองกลางที่สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนี่ถือว่ามีประโยชน์ต่อมูริญโญ่นะครับที่ชอบยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนเกมแดนกลางเมื่อถึงเวลาจำเป็นฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งโรม่าและก็สเปอร์จบฤดูกาลด้วยการมี หกสิบสอง คะแนนเท่ากันครับคะแนนต่อเกมที่ทั้งสองทีมทำได้เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม คะแนนต่อเกม มันหมายความว่าโรม่ากับสเปอร์คือสองทีมที่อยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้นนะครับหากมองไปถึงเนื้อในจริงๆแล้วถ้านับเฉพาะตอนที่มูริญโญ่คุมทีมครับค่าเฉลี่ยในการเก็บคะแนนของมูริญโญ่มันน้อยกว่า หนึ่งจุดหกสาม คะแนนเสียอีกครับคำถามก็คือว่าครับเมื่อมองถึงผลงานกับสเปอร์ในปีล่าสุดเนี่ยมูริญโญ่ครับคือคนที่เหมาะสมกับโรม่าจริงๆหรือไม่ อีกหนึ่งเรื่องที่น่ากังวลเกี่ยวกับการแต่งตั้งมูริญโญ่ก็คือการที่เขาชอบให้ทีมโฟกัสกับการเล่นเกมโต้กลับ ปกติแล้วการเล่นแบบนี้เนี่ยถือว่ายิงประตูได้น้อยอยู่แล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับทีมที่ชอบเล่นเกมรุกและมูริญโญ่ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาตรงนี้ เพราะว่านับตั้งแต่ที่เขาพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบห้า เขาก็ไม่เคยมีทีมที่ยิงประตูได้ถึง เจ็ดสิบ ประตูเลยครับ ตอนคุมสเปอร์เนี่ยก็มีเพียงแค่เวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นนะครับในบรรดาเจ็ดอันดับแรกที่ยิงประตูได้น้อยกว่าพวกเขา ที่เหลืออีกห้าทีมเนี่ยยิงได้มากกว่าสเปอร์ของมูริญโญ่หมดเลย ส่วนโรม่านะครับในยุคของเปาโลฟอนเซกาแม้ว่าจะ drop ลงไปบ้างครับแต่พวกเขาก็จบฤดูกาลด้วยการยิงได้ถึง หกสิบแปด ประตู เป็นหนึ่งในห้าทีมครับที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดของกัลโช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสถิติในการยิงประตูเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถิติที่น่ากังวลของมูริญโญ่เหมือนกันคราวนี้นะครับเรามาดูรูปแบบการเล่นในสนามของมูริญโญ่ตอนคุมสเปอร์กันบ้าง นี่คือตัวอย่างนะครับของการเล่นเกมโต้กลับ จังหวะนี้สเปอร์แย่งบอลมาได้ และก็แซกอูริเย่โดนนักเตะอาร์เซนอลหลายต่อหลายคนนะครับเข้ามารุมล้อมเพื่อไม่ให้เล่นจังหวะโต้กลับ จังหวะนี้ตามภาพแล้วอูริเย่มีสองทางเลือกที่จะเล่นครับ ทางแรกก็คือจ่ายกลับหลัง และสองก็คือจ่ายขึ้นหน้าไปเลย เลือกทางแรกจะทำให้เกมช้าลง แต่ถ้าเลือกทางที่สองแม้จะเสี่ยงหน่อยแต่เกมจะเร็วขึ้น และเขานะครับก็เลือกเล่นทางที่สองครับจ่ายบอลฝ่าวงล้อมของอาร์เซน่อลให้กับโจวานนี่โลเซลโซและต่อมาครับโลเซลโซก็จ่ายให้กับซองเฮงมึนซึ่งก็เห็นแล้วนะครับว่ามีแฮร์รี่เคนที่วิ่งเติมขึ้นมา และเขานะครับก็เลือกจ่ายให้เคนครับก่อนที่เคนเนี่ยจะยิงประตูเข้าไปจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่มีการต่อบอลเพียงแค่สามจังหวะเท่านั้นแล้วก็เล่นเพียงแค่สิบสามวินาทีนี่คือหนึ่งในลูกโต้กลับครับที่ที่สุดของสเปอร์เลยนะครับในยุคของมูริญโญ่กับการมีเอดินเซโก้การเล่นแบบนี้อาจจะเหมาะกับโรม่าทีมของมูริญโญ่นะครับไม่ค่อยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับกับการเล่นฟุตบอลด้วยการสร้างจังหวะจากแดนหลังพวกเขาจะเล่นบอล direct ในจังหวะที่ครองบอลมีการเล่นบอลสั้นจากเท้าของผู้รักษาประตูก็จริงแต่เมื่อต่อบอลไปต่อบอลมาครับก็จบด้วยการโยนยาวจังหวะเซตเกมของพวกเขาจะมีกองหลังยืนอยู่สี่คนและก็กองกลางที่ยืนอยู่ด้านในอีกสองคนการเซตเกมแบบนี้คือรูปแบบการเล่นที่มูริญโญ่ชอบใช้ยามเจอกับทีมที่มา pressing สูงมูริญโญ่จะสั่งให้คู่กองกลางกับสองฟูลแบ็กยืนต่ำมากๆเพราะนี่มันจะส่งผลทำให้เกิดช่องว่างระหว่างกองหน้ากับกองกลางและกองกลางกับกองหลังของฝั่งตรงข้ามซึ่งมันเป็นโอกาสทำให้สเปอร์สามารถจ่ายบอลยาวไปให้กับเคนที่ลงต่ำมารับบอลได้แต่อย่างภาพนี้นะครับคนที่รับบอลเนี่ยก็คือซอนนะครับซึ่งในเกมนั้นเนี่ยได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าในยุคของฟอนเซก้าครับตอนที่โรม่าเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง การยืนตำแหน่งจังหวะเซตเกมของนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสเปอร์ครับดังนั้นนะครับนักเตะของโรม่าเนี่ยน่าจะมีความคุ้นเคยอยู่แล้วครับกับสิ่งที่มูริญโญ่เนี่ยต้องการให้พวกเขาทำรูปแบบในการเล่นของโรม่าครับจึงน่าจะออกมาประมาณนี้โดยใช้เซโก้ลงมาต่ำนะครับและให้ปีกซ้ายเป็นตัววิ่งคอยสอดขึ้นหน้ารับบอลทะลุช่องที่มาจากเซโก้ซึ่งคนที่จะเล่นเหมือนกับซอนครับก็คือเฮนริกมาคิทายานครับอีกหนึ่งท่าไม้ตายในการทำลายแผงรับฝั่งตรงข้ามของมูริญโญ่ก็คือการใช้กองหน้าที่เก่งลูกอากาศครับให้ยืนใกล้กับปีกที่มีความเร็วซึ่งตอนคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลยุทธ์แบบนี้ของมูริญโญ่เคยใช้ได้ผลในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปป์มาแล้วในการเล่นเกมรับของสเปอร์ในยุคมูริญโญ่พวกเขาไม่ได้เป็นทีมที่ pressing เข้มข้นหรือว่า pressing สูงครับพวกเขาจะปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเซตเกมกันแบบง่ายๆครับแล้วก็จะถอยลงมาต่ำในจังหวะต่อมาเพื่ออัดตรงกลางให้แน่นเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมีโอกาสจ่ายบอลทะลุช่องอีกทั้งมูริญโญ่นะครับยังสั่งให้ลูกทีมยืนใกล้กันอยู่เสมอครับเพื่อไม่ให้พื้นที่ระหว่างลายมีมากจนเกินไปทั้งหมดมันก็เพื่อทำให้ครับไม่ให้นักเตะคนใดคนหนึ่งโดดเดี่ยวจากสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งมากจนเกินไปหน้าที่ของกองหน้าตัวเป้านะครับก็คือตามบีบสองเซนเตอร์ฮาล์ฟและเมื่อใดก็ตามครับที่เซนเตอร์คนหนึ่งได้บอลเนี่ยลักษณะการ pressing ของเคนนะครับก็จะเป็นการปิดทางไม่ให้เซนเตอร์จ่ายบอลให้กับคู่หูอีกคนหนึ่งลักษณะในการเล่นแบบนี้ของสเปอร์นะครับก็เป็นการเล่นที่ผสมผสานระหว่างการประกบแบบตัวต่อตัวและก็การคุมโซนด้วยความแข็งแกร่งในเกมรับรวมไปถึงความฉลาดและความกระฉับกระเฉงของคู่กองกลางครับอย่างจอร์แดนแวร์ตูและก็ไบรอันคริสตันเต้ การตั้งรับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของมูริญโญ่นะครับก็อาจจะเหมาะกับโรม่าก็เป็นได้ แต่เมื่อใดก็ตามครับที่สเปอร์ของมูริญโญ่เจอกับทีมที่ใช้กองกลางเพียงสองคน นี่จะทำให้ด่านแรกในการเล่น pressing ของสเปอร์นักเตะของมูริญโญ่จะตกอยู่ในสถานการณ์ สามต่อสอง มันทำให้มูริญโญ่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเฉกเช่นเกมที่พวกเขาเจอกับเชลซีของโทมัสทูเคิลครับการยืนเกมรับของพวกเขายังเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมแต่ว่าสี่กองหน้าครับจะมีหน้าที่ตามประกบฝั่งตรงข้ามแบบตัวต่อตัวส่วนกองกลางสองคนของสเปอร์ครับก็จะตามประกบนักเตะที่ลงไปเล่นในพื้นที่ระหว่างลายในทุกวันนี้การเล่นฟุตบอลแบบโต้กลับอาจไม่เหมาะแล้วครับกับฟุตบอลสมัยใหม่แต่การเล่นเกมรับนะครับคือสิ่งหนึ่งที่โรม่าพยายามทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างครับที่มาจากเกมนัดท้ายๆของฟอนเซก้าพวกเขาใช้วิธีการเล่นเกมรับครับผสมผสานระหว่างการประกบตัวต่อตัวและก็การยืนประกบแบบคุมโซนแต่การเล่นแบบนี้ในวันนั้นของโรม่ามันไม่มีทั้งความเข้มข้นไม่มีการเร่งจังหวะและไม่มีคุณภาพเลยครับสรุปก็คือว่าครับการแต่งตั้งมูริญโญ่เป็นโค้ชคนใหม่ของโรม่าเนี่ยก็คือการแต่งตั้งผู้จัดการทีมที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยครับนับตั้งแต่เคสของอันโตนิโอคอนเต้เมื่อปี สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตามครับการแต่งตั้งมูริญโญ่ในวันนี้นี่คือมูริญโญ่ที่อยู่ในช่วงที่กำลังตกต่ำที่สุดในอาชีพการคุมทีมแค่มูริญโญ่พาทีมจบเสียอันดับแรกนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลโรม่าดีใจมากๆแล้ว และพวกเขาเนี่ยครับคงได้แต่หวังว่าเมื่อถึงวันที่มูริญโญ่ออกไปจากกรุงโรมครับเขาจะออกไปเยี่ยงราชันเหมือนกับวันที่เขาได้เดินเข้ามาครับแฟนบอลโรม่าเลยครับอยากเห็นมูริญโญ่ใช้แผนแบบไหนนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ